ผิวบอบบางของลูกไม่ต้องการ การดูแลด้วยสิ่งเหล่านี้ แต่ต้องการแคร์สบู่เด็กแคร์ใหม่ ไม่เพียงแต่อ่อนโยนต่อผิว แต่ยังมีอโลเวราจากธรรมชาติ ให้ความชุ่มชื่นกับผิว ไม่ใช่แค่เด็กๆหรอกนะ ที่มีผิวบอบบาง
ลองสบู่เด็กแคร์ใหม่ผสมอโลเวลา วิธีนุ่มนวลสำหรับผิวที่นุ่มละมุน
สถาบันวิจัยด้านผิวพรรณลอรีอัลขอแนะนำเทคโนโลยีล้ำหน้าเพื่อผิวหน้าขาว White Perfect Spot Corrector ปฏิรูปผิวด้วยพลังโมเลกุลของเมลาโนบล็อก
เพื่อผิวหน้าขาวใส ไร้จุดด่างดำ
สูตรประสิทธิภาพล้ำหน้า ช่วยขจัดเซลล์ผิวหยาบหมองคล้ำ และลดเลือนจุดด่างดำอย่างเห็นได้ชัด
ผิวขาวเนียนใสจริง ๆ นี่แหละที่เรียกว่าประสิทธิภาพล้ำหน้า
ใหม่ White Perfect Spot Corrector จาก L'Oreal
คุณค่าที่คุณคู่ควร
นั่นปลาโลมาเกยตื้น เราต้องช่วยมันแล้ว
ใหม่ Dumex 3 Plus Hi Q1 สูตรผสมน้ำมันปลา อร่อยทั้งรสช็อกโกแลตและรสน้ำผึ้ง อืม เก่งแล้วยังมีจิตใจดีด้วย Dumex 3 Plus Hi Q1
ว้าว ผมแม่ดูสวยขึ้น
เหมือนที่แม่บอกเลย
ได้ไง ต้องสืบ ผมดำสวยได้ไงนะนี่เอง แฟซ่าไหม
ผมสวยจริงต้องดำเป็นธรรมชาติ นี่ใช้คู่กันแชมพูและครีมนวดผมแฟซ่าใหม่ มีคุณค่าดอกอัญชันได้ผลดีกว่า แค่ห้าครั้ง ผมดำเงางามเป็นธรรมชาติ ไม่เลอะมือด้วย
อืม ได้ผล
แฟซ่าใหม่ ผมดำธรรมชาติ